ชูปาคาบราส ตัวดูดเลือดแพะ ตัวประหลาดที่ยังเป็นความเร้นลับตราบปัจจุบัน จากเรื่องจริงที่ปรากฏข้อมูลหลักฐาน ไม่มีคำอธิบายได้ว่าเหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของอะไร ผู้ใดกระทำ และผู้กระทำมาจากไหน แต่ความเป็นจริงที่ปรากฏก็คือ มีหลายสิบชีวิตได้จบสิ้นโดยชื่อว่าเป็นการกระทำของสิ่งลึกลับดังกล่าว เพียงแต่ชีวิตที่สูญเสียไปนั้นไม่ใช่มนุษย์ หากเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ ซึ่งถูกสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งเป็นผู้สังหาร เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เปอร์โตริโก ดินแดนส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ในเดือนมีนาคม คริสต์ศักราช 1995 ฝูงแพะของชาวบ้านครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตทั้งหมด 8 ตัว ในตอนกลางคืน มีรอยบาดแผลถูกกัดที่คอเหมือนๆกันหมด แต่มี 3 ตัวถูกดูดเลือดจนแห้งหมดตัว เจ้าของฝูงแพะและเพื่อนบ้านที่มาดูซากแพะไม่รู้ว่าแพะที่ตายถูกสัตว์ชนิดใดสังหาร แต่ที่ผิดสังเกตก็คือมีกลิ่นกำมะถันโชยออกมาจากบาดแผล ต่อมาในเวลาติดต่อกัน ก็มีสัตว์เลี้ยงของครอบครัวอื่น เช่น แพะและสุนัขเสียชีวิตในลักษณะเดียวกันอีก คือมีรอยกัดที่ลำคอเป็นแผลเหวอะหวะตรงตำแหน่งใกล้เคียงกัน คราวนี้จึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ถึงตัวประหลาดที่แอบเข้ามาสังหารสัตว์เลี้ยงดังกล่าว อีก 6 เดือนต่อมา ความหวาดกลัวตัวประหลาดลึกลับเริ่มแผ่กระจายไปยังชาวบ้านละแวกนั้น เมื่อมีสัตว์เลี้ยงของแต่ละครอบครัว เช่น แพะ สุนัข แมว เป็ด ไก่ กระต่าย และห่าน ถูกสังหารมากขึ้น โดยมีบาดแผลถูกกัดตรงคอหอยจนเหวอะหวะ ทั้งถูกดูดเลือดจนตัวซีด กระทั่งถึงเดือนกันยายน คริสต์ศักราช 1995 แม่บ้านคนหนึ่งชื่อ มาเดลีน โตเลนติโน ได้ยินเสียงแพะของเธอร้องในตอนดึกคืนหนึ่ง จึงเปิดประตูออกไปดู ก็เห็นเจ้าตัวประหลาดลึกลับตัวนี้กำลังขย้ำคอหอยแพะอยู่ เธอเล่าว่ามันมีลักษณะเหมือนสัตว์สี่ขา สูงไม่ต่ำกว่า 3 ฟุต สองขาหน้าสั้น และมีเล็บยาว ผิวหนังเป็นเกล็ดเล็กๆ เรียบเป็นมันคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน เคลื่อนไหวด้วยสองขา บริเวณสันหลังมีหนามแหลมโผล่สูงขึ้นมาเป็นแนวยาว ที่น่ากลัวอย่างยิ่งคือเขี้ยวยาวแหลมพ้นริมฝีปาก ดวงตาสองข้างมีขนาดใหญ่ เวลากระทบแสงจะเป็นสีแดง เมื่อเจ้าตัวลึกลับเห็นคนมันก็เผ่นหนีหายเข้าไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น แม่บ้านมาเดลีน โตเลนติโนมาตรวจแพะของเธอที่นอนตายหลายตัว ปรากฏว่าแพะถูกดูดเลือดจนแห้งทุกตัว นับแต่นั้นมาชาวบ้านก็เรียกเจ้าตัวลึกลับว่าชูปาคาบราส ตัวดูดเลือดแพะ ชาวบ้านซึ่งทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์พากันหวาดกลัวชูปาคาบราสมากขึ้น เพราะไม่เพียงแต่แพะที่ถูกมันฆ่า ระยะหลังๆ วัวในคอกก็กลายเป็นเหยื่อสังหารจากการกัดคอและดูดเลือดไปด้วย ผู้ที่นำเรื่องชูปาคาบราสเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตในเดือนพฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1995 คือจอร์จ มาร์ติน คราวนี้มีพยานหลายคนออกมายืนยันว่าเคยเห็นเจ้าตัวดูดเลือดแพะตัวนี้ อาทิ หลุยส์ กัวดาลูป บอกว่าเขาเห็นมันแลบลิ้นยาวเหมือนลิ้นงู และมีปีกขนาดใหญ่ อังเคล พูริโต ยืนยันอีกคนว่ามันมีปีกคล้ายค้างคาว คราวนี้เจ้าตัวลึกลับก็ขยายความน่ากลัวกว้างออกไปอีก นักการเมืองท้องถิ่นเรียกร้องให้ทางการเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจัง นายกเทศมนตรีจึงส่งทีมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครจำนวน 200 คนออกค้นหาในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเวลาที่มีคนเคยเห็น แต่ไม่พบเห็นเจ้าตัวดูดเลือด เนื่องจากหุบเขาเปอร์โตริโกกว้างใหญ่และมีความซับซ้อนมาก กระนั้นข่าวคราวตัวชูปาคาบราสก็ยังปรากฏตัวที่นั่นที่นี่ พร้อมกับสังหารสัตว์เลี้ยงเพื่อดูดเลือดกินอยู่เสมอ ถึงฤดูหนาวของปีนั้น ซึ่งภูมิอากาศหนาวเย็นมากกว่าทุกปี ข่าวคราวของชูปาคาบราสก็หายเงียบไป มีผู้คาดเดาว่ามันน่าจะหลบลมหนาวด้วยการจำศีลแบบหมีก็ได้ กระทั่งฤดูใบไม้ผลิอีกปีเวียนมา ถึงในเดือนมีนาคม คริสต์ศักราช 1996 เจ้าตัวดูดเลือดแพะชูปาคาบราสก็ปรากฏโฉมอีกครั้ง คราวนี้ฮารูตูโร โรดริเกซ ชาวนาในตำบลชนบท สูญเสียไก่ชน ซึ่งเขาเลี้ยงไว้ 30 ตัว ซากไก่แต่ละตัวมีบาดแผลเป็นรูตรงคอหอย คล้ายถูกเขี้ยวเจาะ และไม่ปรากฏรอยเลือดบริเวณที่ไก่ถูกฆ่า คล้ายกับเลือดถูกดูดกินจนหมดตัว เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็มาตรวจดูซากไก่ตาย แต่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นฝีมือสังหารของชูปาคาบราส เดือนเดียวกันคือวันที่ 9 มีนาคม ขณะเด็กชายโอริโอ เมนเดสกำลังขุดหลุมที่สนามหลังบ้าน เพื่อฝังไก่ของเขาที่ตาย เขาเหลือบไปเห็นตัวประหลาดตัวหนึ่งยืนจ้องมองมาที่เขา มันสูงประมาณ 4 ฟุต ราว 120 เมตร ยืนสองขา นัยน์ตากลมใหญ่สีแดง มีเขี้ยวแหลมยาวเลยริมฝีปาก อุ้งมือมีเล็บแหลม เป็นตัวสีเทา และตรงกลางหลังมีกระดูกคล้ายหนามแหลมเรียงรายเป็นแนวยาว มันยืนนิ่ง แต่ไม่มีทีท่าจะเข้ามาทำร้าย กระนั้นเด็กชายก็รู้สึกหวาดกลัว จนร้องออกมาด้วยเสียงอันดัง เจ้าตัวประหลาดก็วิ่งหนีและหายลับไปในดงไม้ เมื่อพ่อแม่เด็กโทรศัพท์ไปแจ้งความกับตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุ และตรวจพบรอยเท้าประทับอยู่บนพื้นดิน เป็นรอยเท้าประหลาด คล้ายรอยเท้าสัตว์ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน เชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดมาปรากฏให้เด็กเห็นจริงๆ แต่ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นสัตว์อะไร ในเวลาต่อเนื่องกัน มีสัตว์เลี้ยงประเภทแพะแกะไก่ ห่านและวัว ถูกสังหารตายไปอีกมากมาย เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในแถบบาริโอซูมิเดโร โดยเฉพาะที่ตำบลราเวกาคาปิยา มีประตูฟาร์มแห่งหนึ่งเป็นสังกะสีทำไว้แข็งแรง ถูกตัวลึกลับกระชากประตูหลุดจากบานพับ แสดงว่าเจ้าตัวที่ทำลายประตูมีพละกำลังมหาศาล ซึ่งชาวบ้านประเมินว่าน่าจะเป็นตัวชูปาคาบราสแน่นอน ตัวประหลาดชูปาคาบราสอาละวาดสังหารสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเป็นรัศมีวงกว้าง สร้างความประหวั่นหวาดกลัวแก่ผู้คนอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าสักวันมันอาจทำร้ายมนุษย์ก็ได้ ทำให้ชาวเปอร์โตริโกซึ่งอยู่ในพื้นที่ชูปาคาบราสออกอาละวาดต่างอยู่ไม่เป็นสุข แม้ทางการจะระดมเจ้าหน้าที่ติดอาวุธออกตามล่าไม่หยุดยั้ง แต่ก็ยังมีชูปาคาบราสออกมาปรากฏกายสังหารแล้วดูดเลือดสัตว์เลี้ยงกินเสมอ ทว่าเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่งที่จู่ๆเจ้าตัวประหลาดลึกลับตัวนี้ก็หายเงียบไปเฉยๆ ไม่ปรากฏตัวอาละวาดให้เกิดความขนพองสยองเกล้าอีกเลย ประหนึ่งมันหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึก และไม่กลับออกมาสู่พื้นที่อยู่อาศัยของชุมชนเช่นแต่ก่อน การหายตัวเงียบเฉยไปเช่นนี้ทำให้ชาวบ้านโล่งอกสบายใจไปได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่าสักวันตัวลึกลับชูปาคาบราสอาจจะย้อนกลับคืนมาอีกก็ได้ การกลับมาครั้งใหม่คราวนี้ ไม่รู้ว่าความดุร้ายกระหายเลือดของมันจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง ยากจะคาดเดา ขอบคุณที่รับฟังรับชม อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อได้รับฟังเรื่องราวหลากหลาย ที่สรรหานำมาเล่าค่ะ